And I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับไซโกะอีกแล้วนะคะเพื่อนวันนี้นะคะไซโกะก็อยู่ที่หน้าเกมในค่าย พี จี นี่แหละนะเกม Rise of Apollo นั่นเองอยู่ในค่าย พี จี เนาะก็มาใหม่เพื่อนเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี เลยนะ ก็เทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์นะเนาะเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่านะ ก็ใครสนใจอยากจะลองเล่นดูนะเพื่อนก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะก็มารีวิวเหมือนเดิมเพื่อนๆได้เลยเสียนะก็ไม่ซีเรียสเลยขอแค่มารีวิวให้ดูก็เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะเพื่อนควรใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันขอกดเข้าไปในเกมกันก่อนนะเพื่อนมา วันนี้นะเอาทุนมาหนักนิดนึงนะ ขอปรับ bet ยี่สิบเลยนะเพื่อนอ่ะปรับเป็น แบบเล่นแบบเทอร์โบเลยนะจ๊ะมาดูที่แบบฟอร์มการจ่ายเงินเพื่อนก็ตามนี้เลยนะมันก็เหมือนเกมอื่นๆนะเออลายเดิมพันอะไรยังไง scatter สี่ตัวขึ้นนะเกมนี้มีซื้อ free spin ได้ก็ดีนะซื้อเลยไม่ต้องหมุนให้เสียมือเสียไม้เสียแรงเออก็ ขอหมุนรอบแรกขอเปิดก่อนนะเดี๋ยวเปิดเทอร์โบก่อน ปิดทำไมวะเออดอกนี้นะคะ คิวมาโอ้ย คิวมาอันนี้อะไรต่ออุ้ย อันนี้รถเข็นเหรอวะไม่รู้ว่ะ รู้แต่เล่นมา ลายเดิมพันนะคะมันต้องมาจากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะคะแล้วก็ลายเดิมพันให้เหมือนกันด้วยนะ ก็ไม่มีคำว่าจากขวาไปซ้ายนะเพื่อนมันต้องมาจากซ้ายไปขวานะ โอ้โหอันนี้นะ รถลากของ เทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์หรือเปล่า โอ้โหยังไง อันนี้อะไรต่อโอ้โหดอกนี้ ขนาดเพื่อนๆขนาดยังไม่ได้ซื้อเข้า free spin นะแจกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห อันนี้คือมาเล่นให้ดูนะว่ามันแจกหรือเปล่านะบางคนก็บอกว่าเกมใหม่มันแจกยากนะโอ้ยทำไมเรามาเล่นมันแจกง่ายง่ายวะอ่ะขอซื้อ free spin ไปเลยก็แล้วกันพันห้าพี่ว่าไงนะเพื่อน มามาดูกันซิว่าเราซื้อ free spin ขนาดนี้นะคะมันจะแจกเท่าไหร่เฮ้ยได้มาสี่ spin แล้วนะเพื่อนยังไงต่อ โอ้โหห้า spin มาแล้วเพื่อนยังไงต่อ โอ้โห หกเจ็ด spin แล้วเพื่อนยังไงต่อ โอ้โหได้มาถึงเจ็ด spin เลยนะก็ได้ประมาณสิบแปดหรือเปล่าโอ้น่าจะใช่นะสิบแปด spin นะก็มาลุ้นนะคะเข้ามาข้างในเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัวคูณเพิ่มขึ้นนะคะแต่จะ ตัวคูณนะน่าจะไม่ได้อยู่กับเรานานนะ มันถึงเวลาแตกมันก็จะเพิ่มตัวคูณให้เราเรื่อยๆนะคะเวลามันไม่แจกก็คือไม่แจกแล้วนะตัวคูณไม่แจกก็จะเริ่มจากสามคูณสามใหม่นะเพื่อนอุ้ยคิวมาดอกนี้สวยเวอร์เออ อันนี้นะคะได้ โถน้ำเปล่า เออ น่าจะใช่ เออ สี่ร้อยห้าสิบเบาๆอ่ะสิเพื่อนๆ โอ้โห ยังไงต่อ อือหือสามร้อยสามสิบ โอ้โห อย่างจ้าบ เพื่อนๆยังไง วายแตก วายแตกเพื่อนๆ คิวมายังสวย โอ้โห เสียดายอยู่เหมือนกันนะ ตัววายอะโอ้โห big win ดอกนี้นะคะได้ทุนคืนเรียบร้อยเพื่อนๆ ก็ดีกว่าเสียนะ มาดูนะ โอ้โห mega win นะเพื่อน เออ ยังไงต่อ โอ้ super mega win นะคะ อืมระดับ super mega win แล้ว ไงต่อ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองบาทนะคะ แค่ดอกแรกของการหมุน free spin รอบแรกเลยนะเนี่ย โอ้ได้ทุนคืนเรียบร้อย นอกนั้นกำไรเพื่อนๆ มา ไงต่อ สิบมาสวย เจมาดิ เจช่องแรก โอ้โห ไม่ลงเลยนะ ร้อยหกสิบแปดบาทเพื่อน ใครนะอยากจะลองดูนะ อยากจะลองเล่นดูก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะคะเพื่อน โอ้โหคิวมาอย่างสวย เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่กีตาร์นะเพื่อนใส่ขาวๆขอบขอบทองทองเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเป็นพิณหรือเปล่า อือไงต่อ หกบาทก็มาว่ะ อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นมงกุฎหรือเปล่าเพื่อนมงกุฎของเทพเจ้าดวงอาทิตย์นะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้แต่เล่นอย่างเดียววะเฮ้ย เอาเหลืออีกเจ็ด spin เพื่อน เอาลุ้นดอกนี้ยังไง อุ้ยวายมา มีโอกาสร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเพื่อนๆโล โล อุ้ยวายมา ยังไงเพื่อนๆอืมโคตรเสียดาย โลมากเพื่อนๆโลกับอีดาบนี่นะเฮ้ยอืม โอ้ไม่แจกอะไรเลยนะ อืมโอเคสามสิบบาทก็มาว่ะ มาอีกสาม spin เพื่อนๆ โอ้โห ไงต่อ โอ้โห ยังไงต่อเพื่อน ไม่แจกแล้วหรอ ก็โอเค ได้กำไรก็สองสามร้อยก็เอานะดีกว่าเสียนะเพื่อน ก็ถือว่าแจกอยู่นะเกมนี้นะ โอเคนะเพื่อนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันวันนี้นะไซโกะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลย ขอตัวไปถอนเงินก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยก็แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ